สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับรายการกล้าดีวาไรตี้ทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียวครับวันนี้เรื่องราวของเราจะเข้มข้นมากแค่ไหนอยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันให้ได้นะครับเพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปฟังเรื่องราวดีๆจากน้องเบนพรชิตานาสงขาสุดยอดซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยที่ได้ร่วมงานกับทีมงานละครฟื้นฟูศิลธรรมโลก กับการเป็นนักแสดงดารานำจากละครเรื่องโรงเรียนหลังเขา สมกับการเป็นต้นแบบของสุดยอดซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยกับรางวัลที่การันตีความดีของเธอนั่นก็คือเบนพชิตานะสงขาได้รับรางวัลทูตวัฒนธรรมด้านการพูดในโครงการรณรงค์ปฏิบัติบูบชากระทรวงวัฒนธรรมซึ่งถือว่าเป็นผู้เป็นต้นแบบการใช้ภาษาที่ดีงามมาตลอดสมกับการเป็นผู้ที่มีมงคลชีวิต38ประการตรงกับข้อที่4ที่ว่าผู้มีวาจาสุภาษิตครับ การมีสัมมาวาจาหรือวาจาชอบเป็นหนึ่งในอริยมรรคแปดของพระพุทธเจ้าประกอบไปด้วยการไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดให้แตกแยกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพอ้อเจอ้อซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งต่อบุคคลไม่ว่าจะเป็นทุกข์เพราะคำพูดสังคมไม่สงบสุขและวุ่นวายเพราะการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องทั้งสามารถปฏิบัติได้ทันทีไม่สิ้นเปลืองใดๆเพียงแต่จะเข้าใจถึงโทษของการพูดแล้วนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน น้องเบนซ์พรชิตาณสงขาก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่อาชีพของเธอเกี่ยวกับการพูดโดยตรงเธอจึงมีสติในการพูดทุกครั้งและการที่ทําให้ทุกคนมีความสุขก็พูดในสิ่งที่ดีๆครับหนึ่งเลยคุณแม่ด้วยสําคัญนะแม่มมแล้วใครสกิดจริงแม่สําคัญมากแม่จะคอยแบบควรจะต้องพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสอนทุกเรื่องจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึง่งไปอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นไปถือศีลมาด้วยวิสาทุกตัวเองถือศีลอย่างศีลแปดใช่ไหมเหมือนบทชีพปาไป ปฏิบัติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้พูดเลยซึ่งจะดีมากใช่ค่ะซึ่งยิ่งทุกครั้งออกมาเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะพูดอะไรบ้างไม่ควรพูดอะไรบ้างพูดแค่ไหนพูดแล้วเจ็บตัวไหมพูดแล้วก็ทบคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นยิ่งโตมันยิ่งพูดน้อยนะจริงๆแล้วชีวิตชีวิตจริงอาจจะพูดน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าการพูดบางครั้งมันก็ดีบางครั้งมันก็ไม่ดีเหมือนกันเราก็ต้องเลือกว่าควรจะพูดแค่ไหน ให้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นอะไรก็ธรรมชาติสร้างอวัยวะมาทุกอย่างจะมีหน้าที่อย่างเดียวไงตามองจมูกหายใจใช่ไหมแต่ปากเนี่ยมีสองอย่างคือกินกับพูดค่ะปากเนียวแต่ว่าเขาก็จะได้เตือนให้กินให้น้อยพูดให้น้อยเพราะมันต้องทํางานถึงสองอย่างใช่ไหมเออสุดยอดจริงนะเรื่องแต่เรื่องพูดนี่สําคัญมากเลยนะคะจากจากการที่น้องเบนได้รับรางวัลแล้วก็การมีโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าที่เอามงคลชีวิตในสมุนั้นอันนี้ มงคลชีวิตมงคลชีวิต38ประการที่เด็กๆนับล้านคนได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาธรรมะเพื่อรับโลกพระชธานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านลามะ,ะก็ได้ให้รางวาัลด้วยแล้วก็ตอนนี้องค์การยูเนสโกก็ให้ความสําคัญกับการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าด้วยแล้วมีการทําข้อสอบเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกโดีจจากปีพุทธศักราช2525 เพียงโครงการเล็กๆที่มุ่งหวังให้เยาวชนได้ศึกษามงคลชีวิต38ประการผ่านโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าที่มีนักเรียนเข้าแข่งขันเพียงไม่กี่คนแต่ปัจจุบันได้ขยายสู่เยาวชนทั่วโลกที่ในแต่ละปีมีผู้ได้ศึกษามงคลชีวิต38ประการนับล้านล้านคนภายใต้โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าและนี่คือหนึ่งกำลังใจที่ทางทีมงานละครฟื้นฟูศิลธรรมโลกได้ติดละครเรื่อง โรงเรียนหลังเขาจากชีวิตจริงแสนจริงชีวิตต้นแบบของการนำศิลธรรมไปสู่เด็กนักเรียนและทุกคนในชุมชนของพูวอในการเจราพรสุวรรณะโรงเรียนสังวานวิทย์อำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรามาฟังเรื่องราวสนุกสนุกและการให้กำลังใจที่ดีผ่านละครฟื้นฟูศิลธรรมโลกจากน้องเวนพรชิตากันครับ คือ,อเป็นรู้สึกว่าเวลาเราทํางานแล้วเราควรที่จะคืนอะไรกับสังคมบ้างนะคือถ้าเรามีโอกาสเราควรที่จะคืนบ้างอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดแบบมีอะไรที่แบบให้ช่วยหรืออะไรเงี้ยจะพยายามพยายามไปเพราะเรารู้สึกว่าคือโอเคเราทํางานเราได้เงินแต่เราควรที่จะทํางานอะไรที่คืนกับคนดูบ้างที่เขาดูเราอะแล้วก็มีประโยชน์กับสังคมบ้าง<ศ>อะไรเง<ฯ>ี<ๆ>้ยเราก็รู้สึกว่า อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แบบเราจะสามารถทําได้ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กมากๆ<ช>แต่มันมีผลกับหลายๆคนมากๆ<ช>ซึ่งก็แบบนี่พุ่งจริงๆนะหนูภูมิใจมากเลยเพราะว่าหนูเล่นมาหลายปีแล้วแต่มันก็ยังแบบ<ช>ถือว่าเด็กๆยังดูอยู่อ,อ,อะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้เด็กๆทัว่วประเทศที่ที่จะต้องเข้าร่วมโครงการได้ดูละครเรื่มโรงเรียนหลังเขาก็แบบอุ้ยดีจังเลยถึงเราจะไม่ได้รางวัลเราก็ได้อ่านหนังสือมองคลชีวิต ให,ให้เป็นแนวทางว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงผู้ใจภัยล้อไม่คบคนพาลคบบัณฑิตคบคนดีอยู่ในหนังสือบคุคคลชีวิตหมดเลยเรียกว่าก็ภูมิมใจมาก<ผ>มต้อง <ใจ S 2> บอกต้องบอกว่าพอน้องเนอบนซ์ตอบโอเคตกลงอย่างรวดเร็วก็รู้สึกปื้มกีดการ์ดวีวาโทรหาจอนน้องเบนซ์โอเคทุกคนโอเคทุกคนดีใจมากเหมือนเหมือนยิ่งทําให้เราทีมงานมีกําลังใจจะปั่นหมดให้มากใช่เสร็จแล้ว <c oughs> ใช่อยากจะรีบทำวันแรกที่เดินทางไปถึงหกโมงเช้าเนาะ เราไปถ่ายกันที่สระบุรีใช่เล่าบรรยากาศที่ต้องเดินทางไปหากองถ่ายหน่อยเรียกว่าเราถ่ายกันอยู่หลังเขาจริงๆนะครับเรต้องให้คุณพ่อเนี่ยขับพาทั้งเป็ไปส่งที่กองถ่ายตั้งแต่ตีห้าเนาะสุดยอดอ่ะงแล้วบรรยากาศคือจริงๆมันก็ไม่ได้แบบทรมานจิตใจอะไรเป็นมากนะมันก็เหมือนถ่ายละครทั่วไปแหละเพราะว่าละครจริงๆก็เหนื่อยค่ะแล้วก็เรื่องที่เล่นเนี่ยเรื่องมันเป็นเรื่องสั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะต้อง อ่านเข้าใจบทเยอะๆหน่อยเพราะว่าเวลาทําความเข้าใจมันสั้นเรื่องมันสั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบไม่เข้าใจบทเลยมันอาจจะยากหน่อยสาหรับตัวเราเองเพราะาเล่นแต่ละครยาวๆใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันดีมากคือพอมันเป็นชีวิตจริงเราสามารถเข้าใจได้เลยว่าเขาต้องรู้สึกแบบนี้มันต้องแย่มันต้องเต็มที่แค่ไหนกับการที่เขาสิ่งที่เขากำลังทําอยู่ซึ่งเบนบอกเลยว่าเบนก็อินมากกันนะเล่นมันรู้สึกว่ามันแบบ เต็มอะเล่นเต็มอธิบายไม่ถูกภ<ช>ูมิใจแทนแล้วรู้สึกว่าอยากให้คุณครูหรือว่าแบบหลายๆคนได้ดูเรื่องนี้หนูจะอุทิศชีวิตให้กับเด็กๆตั้งใจทำความดีทดแทนคุณแผ่นดินแล้วก็ตายในอาชีพครูนี่นะคะ่ะก็อบอกว่าต้องเั้นก็ต้องบอกน้องเบนเลยว่า ครูนับหมื่นหมื่นคน <S <S เด็กนับล้านคนได้ดูเรื่องโรงเรียนหลังเขากันหมดแล้ว,วทั้งที่แบบว่าเคเบิลใดๆท้องถิ่นอยากเอาไปเปิดแล้วก็เอาให้ไปเลยเป็น,ปนธรรมทานหรือว่าแผ่นอย่างเงี้ยเล่มอย่างเงี้ยเราก็ปั๊มแล้วเราก็มีปั๊มเป็น,เป,นเป็นกล่องเล็ก,ลกๆด้วยนะได้กันแบบโอ้เยอะแยะเรียกว่าหนึ่งโรงเรียนที่ฉายพอผู้ปกครองมาขอปั๊มเราก็แจกไปเรียกว่าโอ้โห,หสุดยอดพอนี่เป็นอย่างนี้นะครับก็รวมหลายเล่มพอได้อ่านบท ได้ลองเล่นคก็ยังได้เจอแง่คิดอะไรของของตัวละครตัวนั้นบ้างอืเบนว่าครูอีทเนี่ยมีความใฝ่ฝันเบนว่าทุกคนมีความฝันเหมือนครูอีทเพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้ก้าวไปถึงเหมือนครูอีทอาจจะไม่กล้าที่จะทำมามันยากมันยากเบนเข้าใจแม้แต่ตัวเบนเองบางครั้งมันยังรู้สึกว่าเบนไม่กล้าเท่าครูอีทเลยนะคืออย่างครูอีทเนี่ยเขาต้องฝ่าฟันหลายอย่างคือมันไม่ใช่แค่ตัวเขาเองที่จะทามันต้องผ่าน ปัญหาชุมชนชาวบ้านเด็กติดยาใช่มันมันหลายอย่างเด็กพวกเนี้ยทั้งขี่ขโมยทั้งตีกันเองแล้วยังจะส่องยาอีกตีจนมือจะบวมหมดแล้ะยังไม่แก้อะไรไม่ได้เลยอ่ะไอพวกบ้านเหนือเล่นพ่นยาเพียบซะขนาดนั้นแมลงมันก็แห่มาที่หมู่บ้านของเราน่ะสิผู้บ้านเองคนเยอะเองทำไมไม่ส่งคนมาช่วยข้าล่ะยังไม่ส่งมาใข้ามันกะอ้าวถ้าจะทำสายตกรองเองเนี่ยทำไมไม่ส่งมาขอออเ็เหมือนกันไปซับไซอะไรเด็กมันนั วันจะสีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นต้องต้อง,องยกย่องคุณครูอีทเนี่ยนะพออีทเนี่ยคือไปรู้สึกว่าถ้าจิตใจเขาไม่มั่นคงไม่แข็งแรงจริงเขาทําไม่สําเร็จแน่นอน<ช>เขาแพ้แน่<ช>แต่นี่คือเขาคนคนเดียวแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเป็นว่าเขาต้องจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ต้องมีความแน่วแน่มากที่จะทําให้มันสําเร็จได้เหมือนทุกวันนี้<ม>อย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้แค่ผ่านแค่แค่โรงเรียนมันมีทั้งประชาชนมีทั้งชาวบ้านมีทั้ง หลายสิ่งมากที่ที่จะต้องทําให้มันผ่านไปได้เป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเด็กๆหรือว่าคุณครูดูเรื่องนี้แล้วนะคะเป็นเชื่อว่าหลายๆคนจะมีกําลังใจในการที่จะต่อสู้อะไรบางอย่างในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆก้าวไปเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นมากขึ้นในชีวิตอย่เงี้ยเพื่อ,อ <ๆ S 2> จะทาให้มันเร็จ <3 S 1> แล่ว <ๆ S 1> ดี๋อาจะเป็นการร่วมกันเก็บขยะในโรงเรียนเล็กๆน้อยๆ,ๆแล้วขยายไปสู่เรื่องที่มันใหญ่ขึ้นใช่ค่ะเรื่องจากเล็กๆก่อนก็ได้<ม>เป็นกําลังใจส่วนหนึ่งโดยเฉพาะคุณครูที่ที่ อยู่ตามแบบว่าหลังข่าวจริงอๆ,ๆอะไรอย่าง,งเงีเ้ยซึ่งซึ่งไม่มีใครได้ไปเห็นความยากลําบากหรือว่าการต่อสู้ชีวิตของครูได้เท่าไหร่นักหรือแม้แต่เอาตอนนี้ครูที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องที่อยากจะสอนแต่ก็เจอปัญหาอย่างที่เราได้รับรู้กันแต่ว่าหัวใจของความเป็นครูที่อยากจะให้ลูกศิษย์เรามีความรู้เนาะเขาก็ยังต้องทําหน้าที่ตอบรูกถึงว่าถ้าเป็นเราหรือเราอยากเป็นครูอีกต้องเป็นคิดว่าจะ ถ้าเป็นเบนอาจจะไม่สําเร็จนะนี่พูดจริงๆเลยเบนว่าเบน,นถึงบอกว่าครูอีนี่หัวใจเขาต้องแบบแข็งแกร่งมากอะ่ะที่จะทําอะไรแบบนี้ได้เนะะี้ยค่ะต้องบอกว่าและสิ่งหนึ่งที่พอออ,อีนเล็บครูหลายคนได้กำลังใจการได้ต้นแบบจากสมเด็จย่าเนาะออเออเพราะว่าสมเด็จย่าท่านแบบเหยียบย่าไปทุกที่ในแผ่นดินไทยท่านพยายามเข้าไปช่วยโรงเรียนครูครูทุกคนพอพอพอ,พออ,อีท่านมีต้นแบบจากสมเด็จย่าท่านก็เลยมีพลังที่จะะสู้ต่อ ใจแม่หนูตั้งปณิธานทดแทนคุณแผ่นดินเอาไว้แล้วค่ะใม่ดูอย่างสุนเด็จยาสิพระองค์ท่านทรงให้โอกาสคนไทยทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะเป็นชาวป่าชาวเขา พระองค์ท่านก็ยังให้โอกาสทางการศึกษาให้ทุกคนได้เรียนหนังสือเป็นคนดีแล้วก็ทำอาชีพที่สุจริตแล้วทำไมประชาชนอย่างเราถึงไม่ทำความดีตามพระองค์ท่านละคะแม่ถ้าอย่างนั้นนะแม่ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าแล้วก็คุณ งามความดีที่ลูกตั้งใจที่ทําเนี่ยจงปกป้องคุ้มครองลูกให้พ้นจากอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะลูกนะภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทํำไหมครับในในครั้งนั้นภูมิใจมากภ <ใจ S 2> ูมิใจจริงๆนะคะภูมิใจมากๆเลยโดยเฉพาะเนี่ยตอนที่เราไปที่โรงหนังแล้วก็เปิดเนาะคือเรารู้<ช>สึกว่าหูแต่ละเรื่องนี่มันแบบแน่นทุกเรื่องเลยอะคือทุกเรื่องที่ดูนี่มันได้อะไรจาก จากทุกเรื่องที่พี่ๆทำม,มันได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นความเป็นแม่ความเป็นทุกทุกสิ่งอะที่มันอยู่ในในทุกเรื่องของที่นี่อะไปรู้สึกว่ามันแบบมันมันดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูเนาะก็ถือว่าโชคดีดูแล้วก็ต้องคิดตามด้วยนะคะที่สําคัญเลยดูแล้วก็คิดตามแล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองด้วยเพื่อที่เราจะได้แบบมีความสําเร็จเหมือนอย่างพวกเขาที่อยู่ในในหนังต่างๆเหล่านี้ความสำเร็จ แต่และเรื่องมันคงไม่ได้ง่ายเนาะมันมันต้องฝ่าฟันหลายๆอย่างถ้าน้องเบน์เจอเรื่องราวชีวิตที่ยุ่งยากหรือว่าอุปสรรคในชีวิตหนักๆอย่างเนี้ยตัวเองใช้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนให้ให้ทาให้มันรอดอทําให้มันไปสู่ความสําเร็จได้อย่างหนึ่งเป็นรู้สึกว่าเกิดมาแล้วก็อย่าอย่าไปยอมแพ้มันเลยอะ่ะคือถ้ามันมีโอกาสที่ยังยังทำยังมีมือมีเท้ามีมีแรงอยู่อะค่ะก,ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าไปยอม เอาใหม่ทําใหม่ได้ถ้าแพ้ก็ทําใหม่ได้เบนเคยเป็นมาแล้วค่ะตอนทําเบนเซ่อ๋อเออใช่ไม่นานมากฉันดูเป็นแล้วว่ามีผลิตภัณฑ์ใช่ทำ ense, เบนเซ่ทำเครื่องสำอางเองอันนั้นก็แยห่หนกนาสาหัสมากแย่มากเลยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณพ่อนี่ถึงกับแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบเป็นโรคซึมเศร้าไหมสงสารล,ลูกสาวใช่ไหมหรือว่าเขาเขาเครียดเองด้วยค่ะเพราะเ,เขาไปดูแลให้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาทําเงินลูกเขา สูญเสียมาลายไปเขารู้สึกว่าเขาเครียดมากเขารู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเขาแล้วอะไรที่มันช่วยผักขึ้นมาดันให้พ่อรู้สึกดีขึ้นแล้วตัวเองก็มีกำลังใจต่อตัวเบนเองนี่แหละค่ะโอ้ยอดเยี่ยมมากเขาเป็นรู้สึกบเบนบอกพ่อว่าจะจะเครียดทําไม ก็ต้องทําขาใส่นะเพราะแต่เครียดทำไมเนี่ยลูกยังโอเคอยู่เลยยังมีชีวิตดีอยู่ยังมีมือมีเท้ายังทํางานได้อยู่จะเครียดทไมเงินนั้นนะคงติดติดตังเขาไม่ประชตาที่แล้วละมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามทาให้มันเป็นเรื่องแบบทาให้มันเป็นเรื่องแบบว่าขาๆไปให้มันเป็นความสุขไปซะใช่เหมือนแบบก็ขำๆให้เขาไปเผื่อเดี๋ยวหาใหม่ได้ลูกยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลราก็ตอนพ่อเครียดนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทําให้พ่อมาทํางานกับเบ้นเพราะไม่งั้นพ่อจะนั่งอยู่บ้านก็จะไม่ได้ทํางาน ตอนนี้ก็เลยพยายามเอาพ่อออกมาแบบไปเจอทีเพื่อนที่กองทายไปอะไรเงี้ยนางก็ได้คุยได้อะไรอยู่ใช่ไหมใช่ตอนนี้แฮปปี้แล้วตอนนี้โอเคตอนนี้เล่นอินสตาแกรมสุดฤทธิ์ส่งรูปให้เพื่อนดูอะไรนี้ก็ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรทุกคนมันมีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเรารู้จักจับแง่คิดให้เป็นด้านบวกซะเออเข้ามาก็ดีเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นเงินหายไปบ้างก็ดีทีจะได้ คืนเข้าไปที่ติดมีดเขาไปมาหลายพบหลายชาติใหม่ก็ได้แล้วจริงมันแรงขับให้เราได้หาใหม่เพิ่มมากขึ้นนะใช่ค่ะแล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่จะทาก็คือว่าทุกคนในบ้านง่อยหมดเลยอ่ะคือความรู้สึกเขาแบบซึมเข้าบรรยากาศเคมูไก่เบนก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อ่ะถ้าทุกคนเป็นอย่างนี้ฉันไม่แฮปปี้ก็เลยต้องเอาตัวเองก่อนหมายถึงว่าตัวเองอ่ะต้องุกขึ้นมาก่อนงเริ่มต้นจากตัวเราใช่แล้วก็ค่อยๆส่งไปกับคนรอบข้างเราจนมันค่อยๆดีขึ้นต้องเริ่มจากเราก่อนดี เรื่องราวที่น้องเบนได้เล่าสู่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นี่คือประสบการณ์เรื่องราวชีวิตของเธอที่ได้ประสบพบเจอกับปัญหากับการทำงานแต่กำลังใจที่ดีที่เธอได้ลุกขึ้นต่อสู้และทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็ย่อมทำให้ชีวิตของเธอได้เดินหน้าต่อไปจนสู่ความสาเร็จในวันนี้ครับเป็นว่าคนที่จะต้องทาให้เด็กๆหรือว่า ตรงนี้มันไปได้ก็คือคุณครูเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะคุณครูขอให้แบบมีกําลังใจมากๆในการทํางานแล้วก็ดูพออออีออเป็นตัวอย่างครับเพราะว่าจริงๆพออเคงจะผ่านอะไรมาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สู้เต็มที่ถึงแม้ว่าแบบบางทีรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าลําบากจังเลยเป็นคุณครูหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าถ้าเกิดแบบเราทําให้ตรงนั้นมันผ่านไปได้นะคุณจะเป็นคุณครูที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่จริงๆนะ้วชีวิตการเป็นนักแสดงก็เป็นครูเหมือนกันนะเราเรียกว่าเราเรากําลังเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้กับแฟนคลับหรือคน<ฆ>ที่ได้ดูผลงานเราเนี่ย<ฆ>ได้ได้เลือกทําในสิ่งที่ดีตามอย่างเรา<ฆ>ได้หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ดีที่เราได้แสดงพฤติกรรมได้ร้ายออกไปเอ้ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ที่เองถ้าฉันเป็นอย่างเป็นอย่างร้ายแบบนี้เราก็เป็นครูทุกวันอยู่แล้วเนาะภูมิใจกับ กับงานละครหรือว่าสิ่งที่ได้ทําแล้วเป็นแบบอย่างไหมครับมันเป็นเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าเราได้สอนคนในสังคมมากจริง<ะ>จริงๆมันบอกเลยนะคะว่าการดูละครเนี่ยดูแล้วต้องคิดด้วยใช่ใช่ครับไม่ใช่ใชว่าดูสนุกอย่างเดียวแล้วก็อยากจะเป็นแบบตัวนั้นตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเลือกที่จะเป็นตัวที่ดีมันก็จะดี แต่ถ้าเลือกเป็นตัวที่เป็นตัวร้ายก็ก็ไม่ดีนะเนาะเพราะมันก็มีผลอะไรมากมายแต่มันก็จะได้รับผลแบบตัวร้ายที่คุณเห็นแน่นอนถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราหรือพวกนักแสดงที่จะทำได้จริงก็คือทํายังไงให้ชีวิตจริงดีพอที่จะทําให้เด็กๆทําตามได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก ่พูดเลยว่า<ก>ยากทําได้จริงๆเราก็เราก็พยายามอยู่คะ่ะอะไรที่ทําได้ก็จะพยายามเพราะว่าเรื่องยากอย่างนี้ตอนที่ไปเล่นมีมีฉากไหนของผออ,อีท,ที่ตัวเองต้องเล่นแล้วรู้สึกว่ามันยากไหมจริงๆก็ยากหลายฉากนะ <c oughs> ยากหลายฉากแต่ว่าฉากที่ไปรู้สึกว่ามันยากก็คือฉากที่แบบที่เด็กๆมากระที่เด็กๆมากราบหน้าโรงเรียนใช่ค่ะก็ มาได้ยังไงเนี่ยทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีครับคุณครูโอ้โหลูกศิษย์ครูจบเป็นบัณฑิตกันหมดแล้วเหรอลูกครับสองวัีครับผมไกล้ไกลอะไรกันจังเนี่ยช่วยครับเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะครับดังญาติฝนสายทานรถหลัง คือผู้นำทางให้ใครสง่งครูสร้างโลกสร้างสิธิ์พร้อมศาสตร์ศิลครูสร้างคนสร้างชาติสร้างแผ่นดินยั ใชนจะทำอารมณ์ยังไงเพราะเ,เรายังไม่เคยเจออารมณ์แบบนั้นถูกค่ะแต่จริงมันก็มันก็อินมันก็ได้อยู่อะเขาอนะรู้สึกยังไงบ้างสมมติเราเป็นครูเองนะเราเป็นอย่างนั้นจริง,รงๆในละครมีลูกศิษย์ที่เราสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วเฮ้ยเขาใส่ชุดครูอะแล้วเขาทำไมคิดถึงเราเพราะฉันสอนแกอยู่ตอนอยู่ปหนึ่งถึงปหกแต่แกต้องผ่านชีวิตอีกตั้งหลายสิบปีกว่าจะมาถึงวันวันแห่งความสําเร็จทําไมนึกถึงกลับมาอีกเออเจนู้สึกยังไงบ้างณโมเมนต์นั้นนะเวลานั้นปื้มมามันปมมไปหดเลยบ ปื้มอะคือเรารู้เลยว่าเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่เราเหนื่อยที่เราทำให้แล้วแล้วมันมีคนเห็นคุณค่าเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากคือไม่ใช่ทําแล้วก็ผ่านผ่านไปแต่เด็กเหล่านี้เขาเห็นคุณค่าของคุณครูของเขาที่กว่าคุณครูจะสอนพวกเธอกว่าฉันจะมาอยู่ตรงนี้มันหลายอย่างซึ่งมันทําให้รู้สึกมันทําให้เป็นรู้สึกแบบหืมลึกถึงคุณครูตัวเองเลยเออนั้นรู้สึกแบบอยากกลับไปทำนะต้องกลับไปกราบครูฉันแล้วว่ามัน มันซึ้งนะคะมันเป็นอยากให้เด็กๆทุกคนคิดแบบนั้นนะไม่ว่าคุณครูจะดูดจะตีจะว่าเราหรือเป็นคุณครูที่แบบคุณครูใจร้ายอย่างเงี้ย แต่คนไม่ชอบครูนะเปาน้นใช่แต่คนเหล่านั้นนะเป็นคนที่ทําให้เราโตเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะว,วันหนึ่งที่แบบเราจบไปแล้วเราก็ควรจะแบบนึกถึงคุณครูด้วยเวลาที่เขาไหว้ครูหรือว่าเวลาที่เขาแบบมีวันครูก็กลับไปสักวันนึงก็ยังดีเป็นว่านะกลับไปหาคุณครูหน่อยอเห็นไหมเวลาเวลาเขาทําบุญกันหรือเวลาเขาให้แผ่เมตตาต้องมีครูบาอาจารย์ใช่ใช่เพราะไม่ไงั้นก็คงไม่มีคุณครูบาอาจารย์อยู่ในเวลาที่เราแบบต้องไหว้หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องต้องพูดเลยว่าไม่ว่าจะยุคสมัยผ่านมากี่พันปี ครูบาอาจารย์ก็ยังคงต้องบูชาอยอู่อจ,อจะพาน้องเบนไปสักวันนะคือจากเด็กที่เข้าร่วมโครงการล้านคนได้ศึกษาธรรมะแล้วได้แล้วได้ได้เรียนรู้เรื่องธรรมะดีๆอย่างเงี้ยเด็กร้านคนในหนึ่งวันเขาจะมารวมตัวกันแล้วก็สวดบทสรรเสริญครูปาเจลาเสียงดังกระหึ่มแล้วเชิญครูมานั่งฟังอะ่ะแต่ยังคิดดูว่าเออเราคงน้ําตาไหลเนาะเราไปฟังแล้วเราพาพี่ต้อไปฟัง โอ้ยแก่ฉันอยู่ไม่ได้ฉันแบบแนอนเออมันเปื้มขนลุกแบบชื่นใจมากชื่นใจ,จแต่พอรเราได้ทําอะไรให้กับครูอย่างนี้เราเรารู้สึกดีเนาะใช่ค่ะค,คือคือถ้าอะไรก็ตามที่เราทําด้วยความแบบมันมาจากใจจริงๆอะยังไงเราก็รู้สึกอแต่ถ้าเกิดล้องๆไองั้นอะ มันก็ไม่รู้สึกนะพี่พูดจริงๆนะ <c oughs> ใช่ใช่ถ้าเกิดแบบแค่เด็กคนเดียวมาร้องอะ่ะถ้ามันร้องจริงๆอะ่ะเราก็รู้สึกอะ่ะมัน,นความสัมผัสได้จะบอกว่าการที่ต้องเบนได้มาร่วมเล่นละครฟื้นฟูศิลปธรรมโลกเรื่องเงินหลังเขาแล้วได้เป็นครูเองถ้ากับตัวเองได้มีโอกาสเชิดชูครูไปในตัวเนาะใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าเบนได้โชคดีมากเป็นอย่างที่เบนบอกเป็นได้กลับไปหาคุณครูอยู่เรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นก็ เป็นความภูมิใจของเบนเองเหมือนกันที่ไม่ค่อยเกณเลกับคุณครูเท่าไหร่แล้วก็เวลากลับไปแล้วคุณครูก็จะรู้สึกแบบลูกศิษย์ฉันกลับมาหาอ,อย่างเงี้ยก็ดีใจเขาก็ดีใจบรรยากาศในการทํางานกับพวกน้องๆที่เรียกว่าเป็นอาสาสมัครเลยนะเป็นวัลเนเทียที่ที่อยากจะทําละครบางเด็กส่วนใหญ่ที่เต็งไปเจอจะบอกว่ามีหลายคนที่ไปแบบอาสาสมัครไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมแบบว่าแบล็ทๆใสๆแล้วก็จะแค่บางคนที่เป็นมืออาชีพที่มาช่วยกันอย่างพี่ต้อหรือว่าอย่างน้าต๋อมอะไรเงี้ยเนาะ จริงรู้สึกไงบ้างกับบรรยากาศของพวกเราแบบนั้นดีนะเป็นว่าจริงๆเปิดโอกาสให้เด็กๆที่เขาแบบ mm. ไม่เคยรู้เลยอยากมาทําก็ดีค่ะคืออย่างน้อยอย่างแรกคือก็ได้ประสบการณ์ว่าออ๋เราทำงานมันเหนื่อยแฮะอุ้ยมันร้อนนะมันยากนะที่เราเห็นในทีวีมันแป๊บเดียวเนี่ยกว่าจะออกมานี่มันยากเหลือเกินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยเขาก็ได้ประสบการณ์ mm. แล้วก็ได้เห็นว่าทํางานกันยังไงบ้าง mm. แล้วเด็กๆพวกนะั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาทํางานแบบนี้อย่างน้อยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ให้บุญต่อการอะย่างต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับน้องเบน้พนพรชิตานาสงขาและทีมงานผู้ผลิตละครฟื้นฟูศิลธรรมโลกทุกคนเลยนะครับกับการได้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆและกำลังใจอันมีคุณค่ามอบให้กับคุณครูทั่วโลกและเด็กนักเรียนทุกคนที่ได้เข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครับสำหรับวันนี้รายการกล้าดีวาเลตีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน และพบกับรายการดีๆเช่นนี้ทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเมื่อวันที่19ตุลาคมที่ผ่านมาโดยในการนี้คุณชลิตาเพื่อนอารมณ์ได้รับรางวัลโลกเกียรติยศนักสแสดงนำฝ่ายหญิงดีเด่นแห่งปีจากละครเรื่องโรงเรียนหลังเขาในบทบาทที่สื่อข้อความตรงกับคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของรางวัลช่อสะอาดอย่างชัดเจนลูกหลานเราเสียคนเพราะพวกมัน มันกกลโกยผลป,ประโยชน์แต่พวกเราไปตั้งเท่าไหร่ชาวบ้านรู้กันตั้งไหมพวกมันนั่นแหละตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลทั้งค้าไม้เถื่อนทั้งสุกเงินแผ่นดินพวกมันกลัวคนมีศาสนามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกลัวพวกเราจะมีการศึกษาแล้วพวกมันจะหากินกับพวกเราไม่ได้